ของพิเศษของเขานะ จากไอ้ station ที่เป็นฝรั่งของเขา คือเชฟฟิลิปเนี่ยเขา เอาเป็ด มา dry age หมายความว่าเอามาห้อยใน ตู้เย็นทำให้มันแห้งขึ้นแห้งขึ้น แล้วก็มันจะมีกลิ่นและมีรสชาติ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปซูวีทซูวีทเนี่ยก็คือเอาไปใส่ในถุงนะครับ ที่อาจจะหมักเครื่องหมักอะไรต่างๆก็ได้ แต่ว่าเอาไปแช่ในน้ำร้อน ซึ่งมันค่อยๆ cook จนกระทั่งมันสุก มันก็จะไม่มีการหด นะครับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอามาเสิร์ฟแบบนี้ล่ะ ผมก็ยังไม่ได้ชิม เพราะว่าอันนี้เป็น signature ของเชฟฟิลิป แล้ว ขอโทษเธอนะ แม่มันโคตรนุ่มเลย
บุระ ทำโน้ตอะไร มีไหมนี่ผมมีที่แล้ว อ๋อผมสั่งไปแล้ว งั้นแบบนี้
ก็อยู่ต้องกินอ่ะ
นะฮะ
อันนี้อร่อยมาก